The Shock Fighting สนับสนุนโดย เครื่องดื่มไวน์ฟูมูล
ยกที่หนึ่งนะฮะใครจะเป็นเริ่มก่อนใครจะเป็นคนเริ่มก่อน
ให้ให้น้องดีกว่า
ให้พี่ตั้นนะ
ได้ได้ครับไม่ต้องเป่ายิงฉุบวันนี้ผมเริ่มก่อนถือว่าผมเป็นน้อง
ครับ
ตอนนี้ยังไม่เปิดโหวตนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดโหวตหลังจากที่สองคนนี้เล่ากันเสร็จ
ครับ
นะฮะแล้วก็จะปิดสักประมาณเข้าเบรกสุดท้าย
ครับ
ถ้างั้นพี่ตั้นเชิญฮะ
คือต้องบอกว่าเรื่องราวที่ผมจะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเพิ่งฟังมาสดๆเลยเมื่อวันเสาร์ที่ที่ผ่านมา
อืม
คือพอดีผมมีโอกาส ไปเติมน้ำมันปรากฏว่าเหตุบังเอิญผมไปเจอกับน้าคนขับรถตู้คนหนึ่ง
ครับ อืม
ที่ผมเคยทำ production แล้วก็เคยใช้บริการ
ครับ
เขาบอกเฮ้ยตั้นเนี่ยมีเรื่องเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เพิ่งเกิดเลย
อืม
ไม่เกินเดือนหนึ่งที่ผ่านมา แต่ต้องบอกนะครับว่าเรื่องนี้อาจจะแบบว่ามีแอบติดเรทเล็กๆเป็นเรื่องของ
อืม
ผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงาน production เหมือนผม
ครับ
ชื่อเรื่องเนี่ยต้องบอกว่า Sideline
อืมสายลาย
ใช่ครับ
อืม
คือผมเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าน้าคนขับรถตู้คนนี้ครับ
อืม
ก็พากลุ่มที่ทำงาน production กลุ่มหนึ่ง ไปถ่ายรายการที่ต่างจังหวัด
ครับ
เป็นภาคอีสาน ก็ด้วยความคึกคะนองพอถ่ายรายการกันเสร็จนะครับ ตกกลางคืน
อืม
ก็กลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้ก็จะมีสักประมาณ สี่ห้า คน
ครับ
เข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
อืม
ต้องบอกว่าเป็นโรงแรมปกตินี่แหละครับ แต่ต้องบอกว่าด้วยความคึกคะนองจริงๆคุยกันว่าเฮ้ยเนี่ยมาเนี่ย ต้องถึง
อืม
อ่ะคำว่าต้องถึงท่านชายหลายคนเนี่ยต้องรู้แล้วว่าเป็นยังไงผม
โอเค อืม
ก็สมมติคนหนึ่งแล้วกันที่ประสบเหตุการณ์อย่างนี้ชื่อคุณบุ๊ก ก็คุยกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยเนี่ย ต้องถึงอ่ะ
อืม
ต้องหาเด็ด
อืม
ๆทำไงดี
ครับ
ก็เลยลงไปคุยกับเด็กที่ โบกรถที่โรงแรมที่พัก
ครับ
บอกเฮ้ยน้องมีเด็ดๆป่ะจัดให้พี่หน่อย
อืม
เด็กมันก็มองหน้า จริงเหรอพี่ ผมว่าไม่ดีนะ
อืม
ผมไม่สนับสนุนเลยเงี้ย
อืม
จังหวะที่คุยกันอยู่เนี่ย ก็มีลุงยามคนหนึ่งขี่จักรยานมา
ครับ
แล้วก็เห็นคุยกันก็เลยจอดถามว่าเอ้ยมีอะไรหลาน
อืม
บอกเฮ้ยลุงเนี่ย พี่เขาอะจะให้ผมจัดเด็ดๆให้ ลุงบอกก็จัดเต็มไปเลยดีคืนนี้
ครับ
คุณโบก็เออใช่ลุงต้องจัดเต็มคืนนี้มันต้องโดน
อืม
น้องเขาบอกว่าพี่อยากโดนใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวผมจัดให้
อืม
พี่เอาเบอร์นี้ไป ก็ได้เบอร์มาก็ทั้งหมดก็ขึ้นไปข้างบนซึ่งทุกคนเนี่ยไม่มีใครสนใจแล้วกับเรื่องเนี้ยทุกคนอยากพักผ่อน
ครับ
ก็มีคุณบุ๊กนี่แหละ กดโทรไปที่เบอร์นี้
อืม
โทรไปก็เป็นเสียงผู้หญิงรับ แล้วก็จัดการนัดนัดแนะกันว่าเนี่ย ขึ้นมาที่ห้องนะ
อืม
มาหาหน้าห้อง
อืม
เดี๋ยวอีกสักสิบนาทีเดี๋ยวหนูไปค่ะ
ครับ
คุณบุ๊กก็ขึ้นไปนอนในห้อง ก็จัดการอาบน้ำเรียบร้อยเพื่อจะแบบว่าเตรียมภารกิจอะคือ
อืม
หลายๆคนฟังก็รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม ๆ ๆ
ก็อาบน้ำเสร็จก็เคลิ้มเคลิ้มดูแล้วเอ๊ะสิบนาทีก็ยังไม่มีใครมาเคาะห้องเอ๊ยยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยขึ้นไปนอนรอบนเตียง
อืม
พอขึ้นไปนอนรอบนเตียงก็เคลิ้มเคลิ้มจะหลับรู้สึกเตียงแบบหลับตาแล้วเริ่มแบบอืมเคลิ้มเคลิ้มจะหลับเหนื่อยมาทั้งวัน
อืม อืม
รู้สึกเตียงโดนเขย่าตัว
อืม
แล้วมีเสียงเด็ก
อืม
นะนะเปิดประตูให้แม่เข้าหน่อย
อืม
นะนะแล้วก็รู้สึกเหมือนเตียงโดนเขย่าตัวก็เลยแบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาเฮ้ยก็ไม่มีอะไรนี่หว่าห้องก็ปกติ
เออๆ เออ เออ
จังหวะนั้นมีเสียงเคาะประตู
อืม
เฮ้ยคงมาแล้วว่ะ
เออ
เออเดินไปเปิดประตู
ครับ
ก่อนที่จะเปิดประตูเนี่ยเพื่อความชัวร์ว่าโดนแกล้งหรือเปล่าก็ส่องที่ตาแมว
อืม
มองไปนี่มันเคาะประตูก็เดินไปไม่เห็นใครนี่หว่า
อืม
จังหวะคอยหลังมีเสียงเคาะประตูอีก
เออ
ก็ไปส่องที่ตาแมวก็ไม่เห็น
ครับ
ก็เลยแบบเฮ้ยใครมาแกล้งเนี่ยก็เลยจับลูกบิดเปิดประตูออกมา
อืม
เห็นเป็นผู้หญิง
ครับ
บอกว่าเป็นผู้หญิงสาวผมยาวใส่ชุดสีขาว
เออ อืม
ทาปากแดงแล้วบอกว่าน่ารักมาก
อืม
ก็บอกว่าอ๋อน้องมาแล้วใช่ไหมคือด้วยความที่ตอนนั้นแบบ
ครับ
ถึงแล้วจะแบบว่าจะอยากจะถึงแล้วอะ
อืม
เข้ามาในห้องก่อนผู้หญิงคนนี้ก็เดินตามเข้าห้องมาก็แจงคุยกันตกลงเรื่องราคงราคาอะไรกันเสร็จเดี๋ยวหนูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
อืม
คุณบุ๊กบอกเอ้ยพี่ขอถอดให้ได้ป่ะ
อืม
อ่ะผู้หญิงก็แบบเฮ้ยอย่าเลยพี่อะไรเงี้ยหนูเขินหนูอาย
อืม
ไม่เป็นไรพี่แบบตื่นเต้นพี่ชอบอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะน้องก็บอกอ่ะโอเคค่ะพี่ต้องบอกว่าชุดสีขาวเนี่ยมันเป็นชุดสีขาวแบบแสกซิปข้างหลัง
อือฮึ อือฮึ
คุณบุ๊กก็แบบอ้อมไปข้างหลังค่อยๆดึงซิปลงก็เห็นแบบแผ่นหลังขาวๆอะไรเงี้ย
อืมอือ
ปรากฏว่าที่แผ่นหลังขาวๆเนี่ยก็มองไปเห็นเหมือนมีรอยครับรอยข่วนเป็นสักขีดเล็กๆอ่ะสักประมาณแบบนิ้วสองนิ้วเนี่ย
อา อ้อ
ประมาณ สามสี่ รอย
อืม
แล้วก็เหมือนแบบว่าเหมือนรอยข่วนแต่มีเลือดซิบๆอ่ะ
อืม
ก็ถามแบบเฮ้ยน้องไปโดนอะไรมาอะไรเงี้ย
ครับ
อ๋อที่บ้านเลี้ยงแมวครับพี่คือเสียงบอกเสียงผู้หญิงคนนี้เย็นมากแล้วแบบเสียงหวานมาก
อืม อืมอืม
โดนแมวข่วนพี่ที่บ้านเลี้ยงแมวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดอะไรก็จัดแจงถอดเสื้อผ้าน้องน้องเข้าไปอาบน้ำตัวเองก็มานอนรอบนเตียงก็เปิดทีวงทีวีก็ได้ยินเสียงแบบน้ำไหลเสียงน้ำอาบน้ำอ่าเสียงอาบน้ำจังหวะนั้นก็พยายามจะเปิดทีวีเปิดปุ๊บภาพติดแต่ไม่มีเสียง
เหมือนอาบน้ำอืม อืม
ก็พยายามสวิตช์ช่องแบบเมื่อกี้ก็ดูอยู่มันเป็นอะไร
อืม
ระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงหัวเราะเด็ก
เออ
เฮ้ย เดี๋ยวได้ยินทางขวา
เออ
หันไปมองก็ไม่ได้ยินสักพักอีกหันไปมองทางซ้าย ก็ไม่ได้ยิน
อืม
ก็เลยแบบพยายามจะเอี้ยวตัวเนี่ยหันไปทางซ้ายเพื่อแบบว่าเอ๊ะเสียงอะไรเสียงหนูหรือเปล่าอ่ะก็พยายามจะก้มไปดู
เออเออเออ
ก็ไม่ไม่มี พอลุกขึ้นมา ปรากฏว่า ผู้หญิงที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะมายืนอยู่ข้างเตียง
อ้าว
ซึ่งแบบเฮ้ยเมื่อกี้อาบน้ำอยู่ทำไมมันเร็วจังวะ
เออ เออเออเออ
ออกมาตัวแห้งแบบขาวจั๊วยืนอยู่
เหมือนไม่มีอะไรเหมือนไม่ได้อาบน้ำ
อ่ะ
อืม
ก็แบบ เอ๊ะมันยังไงก็ไม่ได้คิดอะไรก็แบบตอนนั้นก็คือแบบผู้ชายอ่ะไม่ได้คิดอะไรละ
ครับ
ก็แบบ อ่ะโอเคพี่นอนนะคะ เดี๋ยวหนูนวดให้
อืม
อืม ก็เลยแบบว่านอนคว่ำก่อน น้องผู้หญิงเขาขึ้นมาค่อมข้างหลัง เขาก็เริ่มนวด ตัวเองก็แบบ เออแอมหนาวไปไหมหนูทำไมมือหนูเย็นๆอ๋อค่ะพี่หนูเป็นคนขี้หนาว
อืม เออ
สักพักเริ่มรู้สึกแบบน้องก็นวดมือนวดไปที่หลังนวดนวด
อืม
แต่รู้สึกเหมือนมีแบบ อีกมือหนึ่งเล็กๆอ่ะ
เออ
มากดคือพอกดไปตรงหลังปุ๊บเหมือนมีอีกมือเล็กๆอ่ะมากดอยู่ข้างบน
ไม่ใช่สองมือแล้วเออ
อ่า ตัวเองก็แบบ อะไรวะหรือน้องเขาเอาหน้าลงมาซุกหรือแบบอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็แบบ งั้นเดี๋ยวพี่หันหน้าได้ไหมอยากเห็นน้องเต็มๆ
อืม
ก็หงายหน้าขึ้นมานอน ก็ ก็เห็นเป็นน้องคนเดิมนี่
อืม
น้องก็ขึ้นมาค่อมตัวเดี๋ยวหนูนวดข้างหน้าให้ งั้นเดี๋ยวพี่หลับตานะจะได้ตื่นเต้น
อืม
จังหวะนั้นเนี่ย หลับตาปุ๊บน้องเขาก็เริ่มนวดนวดเหมือนเดิมนวดตามตัว นวดไปเรื่อยๆ แต่ความรู้สึกเนี่ย เหมือนมีผมยาวๆเนี่ย มันไล่อยู่ตามตัว
อืม
ตามที่น้องเขานวด
อืม
แล้วผมเนี่ย ก็ค่อยๆไล่ซึ่งมันไล่จากหน้าอกนะครับ
อืม
แต่มันรู้สึกเหมือนค่อยๆไล่ไปที่แขนสองข้าง
อืม
แล้วมันก็มาผูกที่ข้อมือทั้งสองข้างแล้วขึงไว้กับเตียง
เฮ้ย
จังหวะนั้นคือ เฮ้ยอะไรวะ
เออ
มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย จังหวะนั้นที่คิดอยู่เนี่ย ได้ยินเสียงเด็ก หนูเล่นด้วยคนนะแม่
เฮ้ย
เออ
เออ
ก็แบบลืมตาขึ้นมา น้องผู้หญิงที่นั่งคล่อมตัวอยู่อะ
อืม
เป็นผมยาวๆเนี่ยมามัดแขนไว้สองข้าง
เออ
แล้วหน้าที่ปากแดงๆเนี่ยเป็นเลือดไหลออกมาพร้อมกับมีเลือดไหลออกมาจากตา
อุ้ย เออ
ก็แบบ คือด้วยความที่ช็อกที่ลืมตาขึ้นมา ก็เลยพยายามจะเบี่ยงหน้าหลบไปข้างๆ
อืม
โหพูดแล้วขนลุก
อืมอืม
เห็นเป็นเด็ก
อืม
ผู้ชายยืนอยู่ข้างเตียง
เหรอ
หนูเล่นด้วยนะหนูเล่นด้วยนะ
เฮ้ย
แล้วก็โดดขึ้นมาเหยียบอยู่บนหน้าอกอ่ะ
เออ
เหยียบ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 
เออ
ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็แบบว่ามัดอยู่ข้างเตียงอ่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้คือแบบว่าเหมือนจะช็อกแล้วแบบอ้าปากค้างแบบว่าเออ แล้วก็เลยหลับตาแบบ คือจะแบบแล้วก็ตะโกนออกมาดังๆอ้าอะไรวะ
เออ
ทุกอย่างเงียบสนิท ลืมตาขึ้นมาไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีใครเลยเออ
อ่า แล้วก็มีเสียงเคาะประตู ปัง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  ปังปังปัง เลยแบบตั้งสติได้รีบวิ่งไปที่ประตู
อืม
เปิดประตูออกมา เป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดแบบกางเกงขาสั้นเสื้อยืดสะพายกระเป๋า
เออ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 
หนูมาแล้วนะคะพี่
เอ้า
ที่พี่โทรหา
อืม
งงเขาที่บอก เฮ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วรีบคว้าเสื้อผ้าใส่ วิ่งลงไปหา เด็กที่โบกรถอ่ะ
อืม
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย กิ้งทำอะไรวะ ก็พี่อยากโดนไง ก็โดนแล้วไม่ใช่เหรอพี่
เอ้า
เฮ้ย โดนอะไรวะ
เออ
ผมไม่เล่าพี่ไปถามลุงยามนู่น
แล้วยังไง
ปรากฏว่าก็เลยไปถามลุงยาม
อืม
ยามบอก ก็อยากโดนของดีไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสักประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วที่โรงแรมเนี่ย
อืมอืม
เคยมีผู้หญิง sideline มามีอะไรกับลูกค้าที่นี่
อืม
แล้วปรากฏว่าตั้งท้อง
อืม
ลูกค้าคนนี้ก็กลับไปกรุงเทพ แล้วก็นัดกันกลับมาเจอที่นี่อีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เข้าไปคุยกันในห้องปรากฏว่าถูกแทง
เหรอ
ข้างหลัง
ไอ้ที่บอกว่ารอยที่ข่วนสามสี่อันเนี่ยนะ
ใช่ แล้วเสียชีวิตที่โรงแรม
ที่ห้องนั้นเลย
ใช่ ไม่รู้ว่าที่ห้องนั้นหรือเปล่าแต่ที่โรงแรมนั้น
โอ้
อืม
ตายทั้งกลมเลย
ใช่ครับ
โอ้โหคือมันมี คือที่เห็นก็คือมีรอยข่วนอยู่ข้างหลัง
ใช่เหมือนคือบอกว่าเหมือนรอยเล็กๆอ่ะเป็นรอยเหมือนแบบเลือดซิบๆเล็กๆอ่ะ
เออ
คือผมเดาว่ามันน่าจะเป็นรอยมีดที่ถูกแทง
แล้วได้ถามลุงยามไหมพี่ว่าลุงยามให้เบอร์ใครมา
เขาบอกว่าจริงๆอ่ะคือเขาก็ให้เบอร์เด็ก sideline ที่นั่นแหละ
ถูกแล้ว
ใช่ แต่บอกว่าคนส่วนใหญ่ก็
จะเจออย่างนี้
มาโดนของก็จะโดนประมาณนี้
โห ที่เรื่องของพี่ตั้นนะ
ครับ
ตั้งชื่อเรื่องไว้ว่า Sideline
ใช่ครับ
นะฮะตอนนี้ยังไม่เปิดโหวตนะเดี๋ยวผมจะบอกให้แล้วกันว่าจะโหวตยังไงอะไรยังไงผ่านไปหนึ่งเรื่องเอ้ยผมขนลุกตอนเด็กเนี่ยนะ
ครับ อืม
เปิดประตูให้แม่หน่อยเปิดประตูให้แม่หน่อยโอ้ย อ้าว คุณเทวัฒน์ทองพับครับ
ครับผม
ฟังเรื่องพี่ตั้นแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าไม่เล่าได้ปะ
ทำไมอ่ะ
เรื่องของน่ากลัว
ไม่เอาดิใจเราต้องสู้ดิ
จริงๆถามว่าผมว่ามีเรื่องอยู่
อืม
ก็พอดีมีโอกาสได้ไปคุยกับน้องคนหนึ่งซึ่งสนิทกันนี่แหละ
ครับ ฮะ
ขอโทษนะครับอ่าเขา ชอบเดินป่า
ที่จะเล่ามีชื่อเรื่องไหมของพี่อ่ะ
ทิ้งไว้กลางทาง
ทิ้งไว้กลางทาง
ครับ
โอ้โหอ่าโอเค
ก็เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งเนี่ยน้องคนนี้เขาชอบทริปในการเดินป่ามาก
อือฮึ
เขาก็เล่าให้ฟังเมื่อสักหลายปีเป็นสิบปีแล้วล่ะเขาก็รวบรวมในกลุ่มเพื่อนนี่แหละ
ครับ
เพื่อจะไปเดินป่าที่จังหวัดเพชรบูรณ์
อืม
เขาก็นัดแนะกันไปทั้งหมดประมาณสักสิบกว่าคนก็เดินทางจากกรุงเทพไปนี่แหละ แล้วก็ ไปหาเหมือนคนเป็นเหมือนนายพราน
อืม
ที่จะต้องเดินป่าเพื่อไปที่เขาจุดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งใช้เวลาการเดินทางน่าจะอยู่ประมาณสักหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน
อืม
เขาก็ไปกันสิบคนแล้วก็มีพรานอีกคนหนึ่งไปสิบเอ็ดคนเขาก็เดินไป ระหว่างที่เดินไปก็ผ่านสิ่งต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นลำธารป่าเขาลำเนาไพรก็ว่าไป
ครับ
แล้วก็ พอถึงช่วงเวลากลางคืนพรานก็บอกว่าคืนนี้เราต้องนอนกันตรงนี้แหละ
อืม
เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวมันมืดแล้วมันจะมองเห็นลำบาก
ครับ
แล้วก็ตั้งไว้ว่าประมาณสักหนึ่งวันหนึ่งคืนนอนคืนนี้เช้าตื่นมาเดินอีกสักครึ่งวันก็น่าจะถึงจุดแล้วล่ะ
ครับ
เขาก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป
อืม
กางเต็นท์เพื่อเข้าค่ายพักแรม
อือฮึ
แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อจะไปก่อกองไฟทำอาหาร พอทำอาหารเสร็จทุกคนก็อาบน้ำอาบท่าทุกคนเขาก็มานั่งกินข้าวล้อมวงกันนั่นแหละ
ครับ
ระหว่างที่ล้อมวงเนี่ยระหว่างที่นั่งกินข้าวเนี่ยเขาเห็นเหมือนเงาดำๆอ่ะ
อืม
เดินอยู่ไกลๆรอบเขาเรียกว่ารอบบริเวณค่ายที่เขาพักอยู่
อืม ครับ
แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเหมือนนายพรานก็บอกว่าเจอเจออะไร
อา
หรือเห็นอะไรอย่าไปเก็บอย่าไปทัก
อืม
พอสักพักหนึ่งก็มีน้องคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของคณะทุกคณะเนี่ยเขาเดินไปเข้าเหมือนเดินไปทำธุระ
อืม
นอกวงที่เขากินอาหารกันอยู่
อืมๆ ๆ
ไม่ถึงสามนาทีก็มีเสียงกรี๊ด กรี๊ดดังลั่นเลย
อืม
อืม
แล้วก็เสียงเหมือนทะเลาะกัน แล้วเพื่อนทุกคนก็ตกใจเอ้ยเกิดขึ้นอะไรกับเพื่อนเราเขาก็เลยรีบไปดู
อืม
เพราะระหว่างที่ไปดูเนี่ยน้องคนเนี้ยวิ่งหนีเข้าป่าหายไปเลย
อาเตลิด
อืม
เตลิดเลย
อืม
เออ ๆ ๆ
ทุกคนเขาก็ตกใจมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีก็วิ่งหนีก็แบบมันไม่มีเหตุผลเรียกชื่อก็ไม่ไม่หันกลับมา
อืม
เขาโอเคพรานเขาบอกเอางี้แล้วกันแยกกลุ่มกันย้ายตามหาคือตีบริเวณรอบแล้วก็เพื่อจะเดินหาเด็กคนเนี้ยว่าไปอยู่ตรงจุดไหน
อือๆ
ช่วงนั้นมืดอยู่ใช่ไหม?
โอ้มืดสนิท
อ้อ
อืม
ก็มีแค่ไฟฉายแล้วก็แค่เทียนในการเดินหากันนั่นเอง
อืม อืม
อืม
ปรากฏว่ามีกลุ่มเพื่อนอยู่สองสามคนเขาเดินไปจุดหนึ่งคือทางที่เขาเดินผ่านมานี่แหละ เขาไปเห็นเพื่อนเขา
อืม
เขาก็ตะโกนเรียกทุกคนมานี่มานี่เลยมานี่ก่อนเลยคือภาพที่เขาเห็นนะน้องน้องน้องนัทน้องน้องตั้งกันก็คือเขานั่งขัดสมาธิ
เออ ๆ ครับ
อืม
แล้วก็เอามือจกดินอะ
อาๆ เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็เอาฟักดินมาไว้ที่ไว้ที่มือ
เออ
เออๆ
แล้วก็ทำท่าเหมือนกินข้าว
เฮ้ย
จกดินฟักไว้ที่มือทำท่ากินข้าวเขาก็ตะโกนเรียกชื่อเขาก็แบบเหมือนไม่รู้สึกตัว
เฮ้ย เออ ๆ
เออ
จนสุดท้ายทางเขาบอกว่าอ่ะเอางี้ใจเย็นนะเพราะสภาพที่เขาเห็นนี่คือมือเริ่มแบบมีเลือดเปิดปากกลางแล้ว
อาๆใช่เพราะมันจิ้มไปเนาะ
เออ ๆ
เขาก็เลยเอาเหมือนเอาลูกประคำไปคล้อง
อืม
อา ๆ
แล้วน้องนั้นก็น็อกหลับไป
ครับ
เขาก็พาอุ้มเข้ามาที่ที่พักแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างปกติ พอเด็กคนนี้ตื่นมาตอนเช้าก็เล่าให้ฟัง
อืม
ว่าตอนที่เขาเข้าห้องน้ำอยู่เขาเห็นเงาอ่ะวิ่งเข้ามาใส่ตัวเขา
เออ
อยู่ดีวิ่งมาปุ๊บเลยแล้วก็ตะโกนข้างหูเบาว่า
อุ๊ย
มึงเอาของกูมาทำไม
อุ๊ย ขนลุก
เฮ้ย
มึงเอาของกูมาทำไม
เออ เออ
พรานเขาก็เลยถามว่าไปทำอะไรทำไมถึงทำไมถึงโดนแบบนี้
เออ
เขาบอกระหว่างที่เดินมากลางทางอ่ะเขาเห็นจานชามเก่าๆเนี่ยวางอยู่ เขาก็เลยเก็บมา
อืม
เพื่อเพราะว่าเขาไม่ได้ติดไม้ติดมือมาเขากะจะมาวาง
อ๋อ เออ ๆอา
อ๋อ
เพื่อมานั่งกินข้าวมาล้างอะไร
ๆ ๆ ๆ ๆๆ
เออ
พรานเขาเล่าให้ฟังบอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ยที่เดินมาเนี่ยบางพื้นที่มันเป็นป่าช้าเก่า
อืม
แล้วสมัยก่อนคนที่เวลาเขาเผาศพเนี่ยเขาเผาเป็นเชิงตะกอน
อ๋อ
อา
ครับ
เขาจะเอาศพเป็นเหมือนเป็นร่างมนุษย์ที่ไม่มีโลงเนี่ยมาวางไว้
อืม
แล้วเวลาที่เขาเผาศพเขาก็จะเอาของใช้ที่กะว่าให้คนที่เสียชีวิตไปไว้ในชาติหน้า
อาไปใช้อา
อืม
เอามาวางตรงนั้นด้วยมันก็จะมีวางอยู่
อืม
อ๋อ
บริเวณนั้นเต็มแล้วน้องคนนี้เขาไปเก็บมา
โอ
โอ้โ
เขา
้
ฮ
ก็เลยเหมือนตามมาทวงคืนไง
เฮ
โอ้โฮ
อืม้
ย
เฮ้ย แต่ผมนึกภาพตาม คือถ้าเดินเข้าไปในป่า แล้วก็เห็นน้องคนนี้นั่งขัดสมาธิอยู่ แล้วก็จกไปที่ดิน แล้วก็เอามากินน่ะ
เออ
ใช่
เฮ้ย
ทำท่าเหมือนนั่งกินข้าว
เออ
แต่เขาไม่รู้สึกตัวจนสุดท้ายคือพรานไปเห็นเข้าพรานเขาก็เลยเอาคล้องเพื่อให้เพื่อแบบเหมือนให้หลุดก่อนอ่ะ
อืม
ก็คือไอ้ทิ้งไว้กลางทาง ก็คือเจอจานถูกทิ้งไว้กลางทางก็เลยหยิบมา
เจอจาน ใช่ ใช่
เฮ้ย
โอ้โฮ
ไม่ธรรมดาครับ
เฮ้ย
เฮ้ย พี่เอส
เฮ้ย ขนลุก ๆ
โอ้โฮ สุดยอด คุณมีของ
ครับ
คุณ
เออ
หมกเม็ดอะ
เขาได้อะไร
เอางี้ เดี๋ยวเราเปิดโหวตก่อนเลยไหม
ครับ
อา ๆ
นะฮะ ถ้าเชียร์พี่ตั้น พิมพ์คำว่า หนึ่ง ถ้าเชียร์พี่เอสเอ สอง นะฮะ พี่ตั้นหนึ่งนะฮะ พี่เอสเอสองนะครับ ก็เริ่มเปิดโหวตตั้งแต่ตอนนี้นะฮะ เราจะปิดโหวตช่วงหลังจะเปิดเพลงเสร็จแล้วก็มาเข้ารายการ
ครับ
นะ จะปิดโหวตว่าวันนี้มาดูกันว่าใน The Shock Fighting เนี่ย ระหว่างพี่เอสเอแล้วก็พี่ตั้นเนี่ย ใครจะเป็นคนโดนทำโทษ และใครจะเป็นผู้ชนะ
อืม
เพราะสองคนนี้ชนะพี่บีบีมาด้วยกันทั้งคู่นะฮะ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวมาดูกัน
ภูมิใจไหมพี่ ภูมิใจไหม ชนะบีบีอะ ภูมิใจ เราภูมิใจไหม?
ไม่ จะทำตรง
ตอนนี้ก็รอโหวตอยู่
คนรักบีบีเยอะอ่
นะฮะ
อืม
า
ก็ส่งมาที่ สี่หกแปด เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ
ครับ
พี่ตั้น
หนึ่ง ครับ
พี เอส เอ ครับ
สองครับ
จะขอคะแนนแรงใจอะไรหน่อยไหม พี เอส เอ
ก็ก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วกัน
นี่
ก็ฝากไว้ด้วยกับเรื่องทิ้งไว้กลางทาง
ครับผม
ครับผม
พี่ตั้นล่ะฮะ
ผมไม่มีอะไรครับ ผม sideline ครับ
ครับผม
พิมพ์หนึ่งครับ
นี่นี่ฝากไว้ด้วยนะฮะ ก็จบไปนะฮะกับ The Shock Fighting เดี๋ยวเรามาช่วงหลังจะฟังพงฟังเพลงเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเข้ามานับคะแนนกัน
ครับ
ตอนเด็กๆเนี่ย เราเคยเป็นเด็กกันป่ะ พี่เอสเคยเป็นเด็กป่ะ หรือโตมาแก่เลย
แก่เลยครับผม ก็ต้องเป็นเด็กกันสิเคยเด็กไปเป็นเด็กกันทุกคนนั่นแหละ
เคยวันสงกรานต์วัน เออไม่ใช่วันสงกรานต์วันลอยกระทง
ลอยกระทง
ลอยกระทง
เคยเล่นนี่ไหมประทงประทัดไหม
เคย
มันจะมีเม็ดกระเทียมกับเม็ดมะยมเห็นไหม
อาๆ
ใช่
ที่ปาไปดังแปะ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 
อ่าอ่าอ่า
วันนี้บทลงโทษคือเม็ดกระเทียม
ไม่กระเทียมที่ไปปลากระดังแป๊ะๆเนี่ยนะ
ถูกแล้ว
และจะเอามาทำอะไรมาเคี้ยวเล่น
เอาไปเคี้ยวทำมะเขือเลยเอาปลาสิฮะ
เออ
ปลาเลย
ใส่หลังหรือว่าใส่ตรงหน้าท้องให้เลือกให้เลือกเอา
เลือกเอา อ๋อ
นะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมมีอยู่สามกล่อง
โอ้โฮ
กระเทียมผมมีอยู่สามกล่องเพราะฉะนั้นเนี่ยผมได้รับคำสั่งมาจากพี่
อ่า
ก <laughs> พลทองพลับบอกว่าไม่เอานะทีละเม็ดไม่เอาเอากำหนึ่งเลยแล้วป่าแต่เมื่อกี้
ปลาเป็นกรรม
ป่าเป็นกำเลยแต่เมื่อกี้ผมเพิ่งคิดออกเมื่อกี้ไปไหน
ไม่ค่อยสบาย
ความดันขึ้นเหรอ
ความดันขึ้นครับผม
เขาบอกว่าให้ปลาเป็นกำปลาไม่เดียวไม่เอาแต่ว่าทีนี้ผมมามันมีสามกล่องอ่ะ
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นในในกลุ่มเนี้ย มันมีรุ่นปองหนึ่งถึงสาม
อ่าอ่า
คนแพ้ให้จับเลยว่าจะโดนกี่กล่อง
อ๋อมียัง ยังมีโอกาสด้วยว่าได้แบบว่าได้ช้อยด้วยในการที่จะเลือกว่าโดนมากโดนน้อยด้วย
อ่า ถูก
คือ
อ๋อ
คือมันดีไหมเดี๋ยวก่อนนะ
ดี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 
มันก็ดีเลยอ่ะสมมติว่าสมมติว่าคุณจับได้สามคุณก็โดนสามกล่องไงแ
มันดี มันดีเหรอ
อ่า
ต่ถ้าจับได้หนึ่งก็โดนกล่องคือยังไงก็โดนนะอ่ะ
มี มีจับแล้วไม่โดนมีไหม
เออมีปะจับแล้วไม่โดน
เออจับแล้วไม่โดน
ไม่มีไม่มีมีหนึ่งกับสามอ่ะ
มันก็ไม่ดีเลยสักอันน่ะ
แล้วปา กล่องหนึ่งนี่เอากำมือแล้วปาทีเดียวเลยนะ
อ่า
นะฮะมาดูข้อความก่อนดีกว่าความน่าจะเป็นไปได้พี่พายแก้วจากกรุงเทพส่งมา
ครับ
โอ้ย
สอง
ครับ
เฮ้ยพี่หมานะ
ครับผม
พี่ต้นข้างคาวผีนี่สอง
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้โห
โหวตสองหงเสมอเฮ้อจะกินหมูอ้วน
ครับ
คุณชาแมนคิงสอง พี่นักบินแอร์บัสกรุงเทพหนึ่ง
อ่าขอบคุณครับ
พี่บอลเอสจีหนึ่ง แล้วก็อ่าคุณจีจีจี้นนบุรี
จีจี้ อ่า
หนึ่ง
อืมขอบคุณครับ
นะฮะ <laughs> บอกว่าชอบไซไลน์กับไม่เกี่ยว
เออ
นะฮะเชียร์พี่ตั้นเล่าซะผมเห็นภาพเลยแต่พี่แต่ไม่ได้ลงเบอร์มาถือว่าไม่
อ่า
อ่าพ่อคุณ
นับนะไม่นับนะ
พ่อเจ้าพ่อคุณลุนช่อง
ชายไทยไม่ทราบชื่อหนึ่งละกัน
อ่
อ่า
นะคุณคุณเอ่อเอ็มเลิฟคิตตี้สองครับ
า โอ้
นะฮะแล้วก็นี่ฮะคุณอาศิราหนึ่งคุณเหน่งคนกบินหนึ่งนะฮะคุณก้อยเจริญนครหนึ่ง
อ่า อ่าใจชื้นใจชื้น
เฮ้ยพี่เอส เพราะฉะนั้นผมมาประกาศ คนแพ้เลยดีกว่า
เออกลัว
เฮ้ย
แล้วมา
ผลรางวัลนะตอนนี้อยู่ในมือผมนะครับ
แล้วมารอบนี้เป็นกระเทียมด้วยอ่ะ
โอ้โห
หนึ่งนี่คือใคร
ผมเลยครับ
พี่ต้านะ
ครับผม
อ่า
สองคือพี่เอสเอ
ผม
โหตายแล้ว
เอาประกาศผู้ชนะเลยแล้วกัน
อ่า
ผู้ที่ประกาศถือเป็นผู้แพ้แล้วโดนปากระเทียมนะฮะ
ตกลงประกาศผู้ชนะและผู้แพ้
เออ
ประกาศผู้ชนะ
ครับ
เอาคะแนนก่อนไหมคะแนนก่อนไหม
คะแนนวันนี้กินขาด
บอกเอาบอกคะแนนก่อน
คะแนนเนี่ยผู้ชนะได้ยี่สิบคะแนน
อ่า
อ่า
โอ้โหเลขสอง
ผู้แพ้ได้สิบสามคะแนน
โอ้เลขสวยนะสิบสามนะ
โอ้โหพี่ได้ยิ้มนี้ดิเหมือนพี่แบบมั่นใจอ่ะ
พี่พยายามจริงๆพี่เอาบอกคุณผู้ฟังครับวันนี้เรื่องเล่าทั้งสองเรื่องเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องเล่าน่ากลัว
น่ากลัว ฮะ
ผมก็เหมือนเปิดโอกาสให้น้องก่อนแล้วเรื่องน้องแบบโหอย่างกับหนังเลยอ่ะ
อืม
มีการแบบผมมามัดแขนอ่ะ
ถูก
ผมก็แล้วเรื่องผมไม่ได้ยาวมากไงผมรู้สึกว่าผมก็เลยเอามาลองดู
อืม อ่า
ครับผม
เพื่อไม่ให้การเสียเวลา
จ้า
เนี่ยและผู้ชนะในค่ำคืนนี้ใน The Shock Fighting
เดี๋ยวเราเราถ่วงเราถ่วงไหมเราถ่วงก่อนไหมเราหาเรื่องคุยไหมเอาไม่ต้องเหรอ
ไม่ถ่วงเลยเดี๋ยว ผู้ชนะ The Shock Fighting ในค่ำคืนนี้
เอ้ย
ได้แก่ คุณ เทวัฒน์ทองพลับครับ
คือคือผมบอกเนี่ยเมื่อกี้แล้ว
เออ
ไอ้ครั้งนู้นผมแพ้นะผมก็โดนไอ้เนี้ยไอ้เอาหินเอาทรายข้างทางขึ้นมากินเนี่ย
เอ
เออ
อ
อีกแล้วเหรอไอ้จกดินเนี่ย
เอานะ
ก็คุณก็คุณเอาเรื่องดีสุดคุณไปสู้กับบีบีอ่ะ
โอ้โห ผมเป็นตาบาปมากเลยสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
พี่ตั้นครับในกลุ่มนี้นะมันมีลูกปิงปองหนึ่งถึงสาม กระเทียมผมมีสามกล่องเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ให้ให้พี่ตั้นเลือกนะว่าตัวเองจะ
โอ้โห
ให้เขาเลือกเอง
เดินเท่าไหร่
ให้เขาจับเอง
เชิญฮะ
มันจะดีไหมเนี่ย ผมนะบอกเลยว่า
เดี๋ยวนะ
วันก่อนผมเพิ่งดูรายการช่อง Workpoint อ่ะ
ครับ
เห็นเขาเอากระเทียมกำๆเนี่ย
อ่า
ปาใส่พี่โหน่งผมมันคิดแบบ
ถ้าเป็นเราโดน
มันเจ็บปะวะเออมันเจ็บปะวะ
เออ
อ่า
โอ้โหกำ
แล้วก็ พี่ถือว่า
กำเลยอ่ะ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรความโชคร้ายปนความโชคดี
อ่า
พี่ตั้นจับลูกปิงปองขึ้นมา
อ่าอ่า
อ่า
ศูนย์
ผมไม่ได้เมคไม่ได้อะไรเลยนะอันนี้จับกันจริงๆนะ
อ่า อ่า
อ่า
ต้องถ่ายวิดีโอไว้ปะ
ถ่ายไว้ด้วยเอาวิดีโอใครถ่ายอ่ะ
พี่อ่าเดี๋ยวผมถ่ายอ่ะพี่เพียรถ่าย
เอาเครื่องพี่ก็ได้เครื่องพี่ก็ได้เพราะเดี๋ยวพี่นั่นแล้วแต่ใครจะเป็นคนถ่ายอ่ะ
เออ เดี๋ยวผมถ่ายให้
อืม
ลูกปิงปองที่จับได้มาฮะ เบอร์สามครับ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมาดูมาดูในนั้นมีกี่มีเบอร์อะไรบ้างเนี่ย
หนึ่งกับสองฮะ
ไม่ใช่มีสามคนนะ
โอ้โห
สามครับ
ต้องบอกว่าวันนี้จริงๆแล้วมาเนี่ยยอมรับว่ามาแข่งกับน้องตั้นเพราะน้องตั้นเนี่ยต้องถือว่าต้องผ่านแล้วผ่านระดับมาหลายหลายขั้นตอนหลายเลเวลนะเจอกับพี่เก่งมาแล้วเจอกับพี่ขวัญมาแล้วเจอกับพี่ตีตีมาแล้วเจอกับน้องบีบีมาแล้ว
อืม ถูกถูก อืม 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 ครับ
ก็เรียกว่าชนะมาโอ้โหโอ้โหเจ็ดอาสมุทรเลยอ่ะ
อ่า
เอาเอาเอาที่เอ่ยมาเนี่ยผมแพ้ครับ
เออ
ทางนี้นี่นี่นี่
ผมแพ้ครับ
ผมถ่ายไปด้วยนี่ กระเทียมนะฮะ
เอาเอาฝ้าเป็นยังไง
พี่จะเอาหลังหรือหน้าอ่ะ
ผมให้พี่เลือกเลยอ่ะ
ตั้น
ผมผมให้
แล้วแล้วแต่ตั้น
ให้ให้เกียรติพี่เลยอ่ะพี่เลือกเลยผมไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
แล้วแต่ตั้นเลย
งั้นข้างหลังแล้วกันพี่พี่ตั้นถอดเสื้อเลยพี่
ข้างหลังดีกว่า
โอเคยืนใกล้ๆไมค์นะ
โอ้โหสิวเสว
นี่ขนาดผมคนจับผมจะมือสั่นเลยนะเนี่ย
อ่าอ่าอ่าก็
พี่พี่สันพี่ยังไม่ทำผมใช่ไหมครับ
ตั้นพี่สารภาพเลยนะ
ครับพี่
กระเทียมเนี่ย ถุงนึงเนี่ยมันเยอะมาก
มีเกับยี่สิบเมตรนะอ่ะ
คือสมัยสมัยก่อนที่เราเล่นกันเนี่ยจะมีแค่สี่ห้าเม็ด
พุ่งตรง ใช่
ยี่เกือบยี่สิบเม็ดอ่ะ
พี่เลือกเม็ดที่มันไม่เจ็บได้ไหม
มันไม่มีอะเนี่ย อ่าขอต้องไประยะตรงนู้นตรงนู้นเนี่ยยืนติดกำแพงเลย
อ่ะตรงนี้ได้ไหมจะได้ได้
ตรงไหนตรงไหน
พี่พี่ถอยพี่ถอยมาพี่
ได้ยินเสียงไมค์ด้วยได้ยินเสียงมงเสียงไมค์ด้วย
อ่าพี่เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวมันแลบมาทางผมอะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมันกี่กล่องนะ
สามกล่อง
สามพี่ขอดูกระเทียมในมือหน่อยฮะนี่นะฮะ
นี่กระเทียมครับคุณผู้ชมครับ
กระเทียมนะฮะโอเค
อ่า
ผมผมเก่งแผ่นหลังมาได้ป่ะ
นะฮะ เดี๋ยวเออเอ็มเอ็มปิดปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
sound เลยปิด sound เลยปิด sound เลย
เดี๋ยว
อ่านะฮะพี่เอส
เดี๋ยวดิ
เอายัง
หนึ่ง
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
สองอึ๊บ
โอ้ยอุ้ย
โอ้ ย โอเคนะฮะ อันนี้
อุ้ย
อันนี้พูดกันแบบพี่น้องนะพี่เอส
ครับ
เหลืออีกสองกล่องครับ
ได้เลยครับ
เชิญนะฮะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะ
โอ้โห
หูแดงปะเนี่ย
อย่าไปถามเรื่องความแดง
เอ้ยไม่แดง
อุ้ย
เฮ้ย
ถือถือว่าที่ที่หกไปก็ถือว่าโชคดีแล้วกัน
โชคดีโชคดี
อ่าโชคดีโชคดีไป
พี่ตั้นไม่แดง ไม่
อ่ะถุงที่สองนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม อ่านี่นี่โอ้แดงปัดเลยเกียร์พร้อมไหม
โอ้ผมผมก็
พร้อมครับ
เดี๋ยวพี่ผมหายใจก่อนดิ
อันนะหนึ่งสองไป
โอ้ย
โอ้ย พี่ตั้นครับ รู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
ผมผมขอพูดเลยหน่อยได้ป่ะ
ได้ครับพี่
พี่ป๋องครับผมไม่ทำให้พี่ป๋องเสียใจ
นี่นี่
อ่า
โหแล้วกลิ่นมาเลยไงไม่อ่ะ
ผมไม่ทำให้พี่ป๋องเสียใจเออ
อ่ะ
คุณมันแสบจริงนะ
ขัดหน้าแก้ผ้า
เฮ้ยที่เขาแบบผมเห็นชิงร้อยชิงล้านนี่เขาแกล้งกันผมคิดว่าไม่เจ็บนะ
ไม่
เออ
อันนี้มันกระเทียมปลอมกระเทียมไม่เจ็บดังกับเสียง
อืมดังแต่เสียง
อืม
ทุกอย่างที่คุณผู้ฟังได้เห็นเนี่ย
ครับผม
มันเป็นอุปกรณ์ในการแสดง
โอ้ โห
ถูกไอเสียงป๊อปแป๊ะเนี่ยเสียงเอฟเฟกต์
อืม เสียงเอฟเฟกต์เออ
อืมไอไอกลิ่นไหม้เนื้อเนี่ยไม่ใช่
เราไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มี
เออ
แล้ว
โอ้ยเอฟเฟกต์รู้สึกเลยอ่ะ
เราเมคกลิ่นไหม้เนื้อมา
โอ้โหดูบวมเลย รูปดูนี่ปูดแล้วอ่ะ
ไหนขอขอขอดูข้างหลังโอ้โหนี่แดงปัดเลยอ่ะ
เป็นไง
มือ
อ่ะใกล้ละอ่ะสุดท้ายแล้วนะ
อ่า
พี่เว้นสักเม็ดก็ได้นะ
ไม่ตั้นถ้าถ้าเป็นพี่โดนพี่ว่าตั้นก็ต้องทำพี่แบบนี้
นี่นี่นี่
พี่โดนครับ
เฮ้ยผมยังแบบ
พี่โดนคำสั่งมา
พี่ผมยัง
ผมขอ record วิดีโอชัดๆเลยนะ
ครับผม
เพียรพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
เดี๋ยวดิ
อะไร
เดี๋ยว
พี่ตั้น
ขอกั้นหายใจก่อน
พี่ตั้นต้องให้เขาได้ยินเสียงเสียงแตกของกระเทียมดังๆเลย อ่ะอ่ะหนึ่ง สองไป อุ้ย ก่อน
โอ้นี่ส่งนี่มันระเบิดเต็มเต็มเต็มผนังเลยนะ
เจอละเจอละ โอ้มีความสุขจังเลยวันนี้
โอ้หูอื้อไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยวผมเก็บไว้นี่กันนะ
เก็บอะไร
อืม
เออคุณผู้ฟังครับที่ผมทำน้องไปเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า
อืม
มันคือการแข่งขัน มันคือการไฟท์จริง
ใช่ อืม fighting fighting
มันก็เรื่องปกติว่าคนแพ้ก็ต้องได้รับบทบทลงโทษ
ถูก
คนชนะก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่ครับ
มีความสุขไป
อ่า
อื ม
ก่อนที่จะไปคุยกันเรื่องความเจ็บปวดผมฝากพี่เอไว้ด้วยครับ
ได้ครับ
The Shock Fighting สนับสนุนโดย เครื่องดื่มไวน์ฟูมูล